ติคเหตวาจา อิมินาทุเสนะ กฐินังอัฏฐารตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้